มา ไม่เป็นไรไม่ อ่ะชื่อชื่ออะไรชื่ออะไร
ยอดขุนพลเกียรติจำรูญครับ
โอ้ยเกียรติจำรูญวันนี้นายส่งเข้าประกวดเลยนะ โอ้โหวันนี้เป็นไงบ้างวันนี้
ก็เต็มที่
ถ้าเกิดมีอีกยกหนึ่งเป็นไง
ก็
เสียวเหมือนกันใช่ไหม มันมันเริ่มแผ่วๆอยู่นะ ใช่ไหมวันนี้เราไปได้ยกไหน
ได้ต้นต้นครับ
เออต้นๆนะยกสองยกสามนี่แทงเขากระจายเลยอ่ะใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้มั่นใจ
มั่นใจครับ
มั่นใจใช่ไหมชนะมากี่ครั้งแล้วกับกับผู้ชกคนนี้
ชนะมาสามครับ
สามไฟต์รวมไฟต์นี้ด้วยใช่ไหม สองไฟต์แรกเป็นไงบ้างชนะอย่างนี้ไหม
ก็ชนะเบียดเบียดกัน
เบียดเบียด
ชนะสามแพ้หนึ่ง
ใช่ครับ
เจอกันสี่ครั้ง
อ๋อเจอสี่ครั้งชนะสาม
แพ้หนึ่ง
แพ้หนึ่งสามก็คือรวมไฟต์นี้แล้วแต่ชนะมาคือเบียดเบียดไฟต์นี้เบียดไหม
เบียด
เบียด แต่แต่แต่เราก็ ทำบุญเก่ามาเยอะไงใช่ไหมยกสองยกสามได้เยอะมากแต่ยกสี่ยกห้านี่ เหมือนกับเขาจะ
เร่งมา
เหมือนกับเขาจะเร่งมานะแต่พอดี Muay Thai มันมีห้ายกนะ มันไม่มีหกยก มีหกยกหกดีเป็นเรื่องเหมือนกันนะเอาละครับวันนี้ดูพี่มาด้วยอาชีพเท่าไหร่
ไม่ข่าว
เออมีแน่นอนใช่ไหมอายุเท่าไหร่ครับ
สิบหกครับ
จังหวัดไหน
ราชบุรีครับ
อยู่สระบุรีค่ายมวยก็อยู่สระบุรีด้วยโอ้โห วันนี้ ทำสำเร็จแล้วตั้งเป้าหมายในการชกมวยยังไงครับเนี่ย
ก็เป็นเป็นแชมป์เวทีมาตรฐาน
ฮะ เป็นแชมป์เวทีมาตรฐานนะนี่คือความฝันของ ของนักมวยทุกคนเนาะเอาล่ะครับผมบอกพี่น้องชาวสระบุรีเลี้ยวขวาไหม ไม่เลี้ยวนะ <laughs> บอกให้บอกให้เลยเอา
ฝากเชียร์ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับเต็มที่ทุกฝ่ายครับ
เอาล่ะครับผมอ่ะติดตามเลยนะครับชื่ออะไรนะ
ยอดขุนพลเกียรติจำรูญครับ
โอ้โหติดตามเลยนะฮะขอบคุณมากครับ